อ่ะ นี่ต้อง ต้นลำอ่อนๆมันเอาไปปอก เอาโคนมันที่หักเนี่ยเอาทิ่มทิ่มเรียงเรียงเดี๋ยวมันแตกของมันเอง
มันเบ็ดมั่วน้ำแข็งตั้งตรงนี้อยากตูดแม่เลย
มันก็เอาวางลงไปเลยที่ต้นนั่นน่ะเออ อืม อุ้ยกระทืบจริง หงายท้องหงายไส้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่น้องเดี๋ยวมันจะไอ้เนี่ยเกะกะเดี๋ยวมันจะไปพาลูกล้มอีกเอา
เบนลูกทื่อให้แม่ดีกว่า
เออเอาวางตรงกลางให้มันนั่งทับอ่ะ
แต่อันเนี้ยล่ะเดี๋ยวแม่ถือเอง
เอาวางตรงกลางแล้วให้มันนั่งเออดีกว่า เดี๋ยวมันจะรัดขามึงเอาล่วงเดี๋ยวรัดหมดแล้วเอา
เอา จับ
จับให้ดีหยิบขึ้นไปลูกอันนั้นต้นนั้นนะไม่เอาขึ้นไปเอา
จับเนี่ยเนี่ย
จับให้ดีอย่าไปทับอย่างนั้นลูกเอาจับเอามือจับ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่นี่จับนี่จับนี่
เดี๋ยวมันจะล่วงเออเดี๋ยวจะล่วง โอ้
ถึง
ยรถเนาะ โอ้ย เอา โอ้ย คือแต่ละที โอ้ยตายน้อยเอ้ย แล้วลมมันไม่มีไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
รีบไปส่งไอ้บอดอันนี้เลยไม่ใช่ว่าอี
แล้วบดไปมันจะเสียไหมแล้วตอนนี้ เอา จับให้ดีนั่งข้างหลังเดี๋ยวมันแม่ทำหล่น โอ้ย